สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอยังไม่มี random เหมือนเดิม เราจะมาเช็คพลังงานไพ่ว่าไพ่เขาอยากให้แม่หมออ่าน random ของใคร มาเรามากรีดให้ดูเลย นะคะ มาคราวนี้ มาเริ่ม ขอดูพลังงาน random ที่แม่หมอจะต้องทำในวันนี้หน่อยค่ะ จะเป็นเรื่องราวของใครนะ ขอให้เขาดึงคนที่ตรงเข้ามา แล้วมันเป็น มันจะต่อจาก random เก่าๆก็ได้ หรือไม่ต่อก็ได้นะคะ โอเค ปัง มีการรอคอยเกิดขึ้นสองไม้เท้า มีใครบางคนรอคอยข้อความจากใครบางคนอยู่ ซึ่งแม่หมอมองจากฝั่งซ้าย แม่หมอ แม่หมอจะตีว่าเป็นฝั่งของเขาเสมอ ถ้าใครเคยดูคลิป random แม่หมอคือซ้ายคือเขาขวาคือเรากลางคือพลังงานโดยรวมนะคะ มีใครบางคนบอกว่า เธอทำไมเงียบไปล่ะ เออเออเห็นเราเป็นนกน้อยนะ นกน้อย ทำไมปกติเธอจะทักเรามานี่ <laughs> ตอนนี้ทำไมเธอทำอะไรอยู่ <laughs> สงสารรังจิต หรือเขาใกล้ขิดละ คุยกับนก <laughs> หันไปคุยกับนกกับธรรมชาติ <laughs> โอเค เพราะว่ายังมีการรอคอยแต่ว่าไม่ทำอะไรนะคะ โดนล่ามไว้นะคะ ดูสิทุกคน มือ คือ เออฉันอยากทักเธอนะ แต่มือฉันไม่ว่าง โดนมัดไว้อยู่ <laughs> ฉันอยากสื่อสารกับเธอนะ แต่ตอนนี้ฉันยุ่ง <laughs> คือมัดตัวเองค่ะ ไม่มีใครมัดแก แกมัดตัวแกเองนะคะ เพื่อนๆบอกเขาไปนะคะ อ่ะ แล้วยังไง โอ้ย เอาสิ ทัก ทักเหรอ จะทักเหรอ <laughs> ทักแบบไหนก่อน อันนี้คือคุณ King of Swords จะให้ทักแบบไหนก่อน ทักแบบ แบบ เอ่อ คำพูดหวานๆ เพราะๆ เป็นห่วงเป็นใยเหรอ อย่าหวังเลยเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะเธอไง เธอเป็นคนที่เงียบเอง นิ่งเอง ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มาบล็อกฉันด้วยหรือเปล่า เห็นไหม ไพ่ไม้เท้าสองไม้เท้าเนี่ยบล็อก บล็อกฉัน บล็อกหัวใจของฉัน บล็อกใจ ไม่คุยกับฉัน ทำเป็นไม่สนใจฉัน แล้วไปนั่งคุยกับนก <laughs> หรือไม่ก็รอคอยกัน ส่งข้อความมาจากทางฝั่งเราใช่ไหมคะ แต่เราไม่ทำ รอเหรอ ทักเหรอ ข้อความเหรอ เอาข้อความแบบไหนล่ะ ฮะ เอาข้อความยังไง จะเอาแบบคำพูดที่รุนแรงดุดันว่า แก ข้อความเก่าอะแกอ่านก่อนไหม ข้อความเก่าที่ฉันส่งไปอะเห็นแล้ว ไม่ตอบใช่ไหม ต้องการอะไร คราวเนี้ย ถ้าจะให้ทักอะ ไม่ได้ทักมาถามไถ่ความสารทุกข์สุขดิบนะ รุนแรงเลย เอาไหม คำพูดที่โหดร้ายดุดันน่ะ จะเอาไหม ตอนนี้ฉันเป็น King of Swords แล้ว ฉันไม่ใช่ถือถ้วยมาอย่างสมัยก่อนนะ อย่า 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 The Death เรื่องราวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปต่อพลังงาน เรื่องราวเนี้ย มันมีการตัดจบกันหรือใครบางคนที่หายไปนะ ใครบางคนที่หายไปจากชีวิตกันละกัน มันมีการเลิกลา การนิ่ง การเงียบ เพราะว่าเกิดจากการกระทำของคนคนหนึ่งแล้วแม่หมอมองว่าตอนนี้พลังงานของคุณค่อนข้างดุดัน เป็นพลังงานของคนที่เลือกที่จะจบ เลือกที่จะเงียบบ้าง คือถ้าเขาเป็นคนที่เงียบหายไปในพื้นที่ของเขา แล้วเขาต้องการให้คุณง้ออย่างเดียวหรือว่าเขาต้องการทำบางอย่างที่ที่ตัวเขามีความสุขอ่ะเขาก็ยังอยากที่จะทำคือเขาจะไม่เปลี่ยนตัวเองหรือ move ไปทำให้มันดีขึ้นหรืออะไรก็ตาม ยังทำเรื่องเดิมซ้ำๆหรือการกระทำเดิมซ้ำๆที่คุณไม่ชอบ ตอนนี้แม่หมอมองว่าพลังงานอ่ะมันเป็นพลังงานเกี่ยวกับการตัดจบ เอ่อสำหรับคนที่เข้ามาดูนะ ไม่ว่าเขาหรือคุณนะอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะเอ่อเมษสิงห์ธนูแล้วชาวมิถุนตุลกุมชาวธาตุลมนะ แล้วก็มีลัคนาราศีพิจิกได้ มีการจบกันของและการรอคอย คุณน่าจะเลือกที่จะนิ่งอ่ะ ฝั่งของคุณน่าเลือกที่จะเป็นฝ่ายที่แบบไม่ตามแล้วไม่ง้อแล้ว ฉันจบนะ ฉันจบ แก แกจะเอาสัญญาณอะไร แกจะเอาข้อความอะไรก่อน แกดูนี่ คืออะไร แกจะเอาอะไร เดวิเออเอา เอาอะไร <laughs> แม่หมอไม่อยากพูดเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้มันจะโดนหรือเปล่าไง เออ อ่ะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าความรู้สึกของการที่ ที่คนที่คุณเลือกที่จะเงียบอ่ะ แม่หมอยังไม่ ไม่คิดหัวข้อนะ อ่านไปก่อนนะ คนคนนั้นอะที่เงียบหายกันไปอะเลิกลากันไปอะเงียบจริงๆสำหรับบางคนนะไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์แน่นอนสองเดือน หรือบางคนก็ยาว ยาวกว่านั้นได้นะหนึ่งปียังมีเลยแม่หมอมองว่าเขาตอนนี้เขารู้สึกยังไง เขารอวันที่เขาอะพยายามไปเยียวยาตัวเองหรืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะแต่แม่หมอมองในพลังงานนี้แม่หมอนึกถึงคนที่แบบ ที่รอที่รอความอยากมีความหวังอะไรบางอย่าง หรือว่ารอการให้อภัยจากใครบางคนได้ด้วย เป็นชาวลัคนาราศีกุมได้ เพราะอะไร เพราะตอนนี้คุณคุณดูไม่สนไม่แคร์ no สน no care เขาเลยอะ ทำไมแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานที่บอกว่า ใครบางคนที่ที่ตั้งใจที่จะเงียบหายไปจากคุณก่อนอะ ที่ทำให้คุณรู้สึกต้องตามเขาอะทำให้คุณรู้สึกโหยหาเขาอะแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่โหยหามันไม่ใช่คุณแล้วอะ <laughs> ตอนนี้มันเป็นพลังงานของเขาอะเหมือนเขาต้องรับการเยียวยาหรือว่า มีความหวังในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองไม่ทำอะไรนะแปลกว่าเพราะอะไรเพราะตอนนี้คุณอะคุณดูคุณดูคุณแบบเชิดมากแล้วคุณก็แบบ ฉันฉันน่ะตอนนี้นะฉันไม่ใช่คนฉันคนเดิมนะจ๊ะที่เธอจะมาอะไรก็ได้จะมาพูดทำให้เจ็บใจหรือจะคิดจะมาจะไปก็ได้ไม่ใช่แล้วนะจ๊ะตอนนี้ฉันไปฉันเยียวเธอเพิ่งเยียวยาตัวเองเหรอ เธอรู้ไว้เลยนะ ตอนที่ฉันเป็นเดอะสตาร์ ฉันเคยผ่านความเป็นเดอะสตาร์มาแล้ว เธอเพิ่งจะเป็นเองเหรอ <laughs> แน่ฉันผ่านมาแล้ว เพราะว่าฉันเคยรอเธอ ฉันเคยมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ แต่เธอเลือกนะ เลือกที่จะอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และยังทำสิ่งที่ฉันไม่ชอบ ตอนนี้เธอเห็นฉันเป็นใครดู ฉันก็เหมือนนักรบ ฉันก็เหมือนผู้ผู้ ฉันก็เหมือนคนที่เก่ง ฉันมีอะไรชัยชนะ หกไม้เท้าคือชัยชนะ ฝั่งของคุณนะแม่หมอมองถึงพลังงานของชัยชนะเลยนะ พลังงานของการปลดปล่อย พลังงานของการที่บอกว่า ไม่เลือกที่จะตามอ่ะ เป็นคนที่แบบมีอีโก้อ่ะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีอีโก้อ่ะ หกไม้เท้าคือมีกำแพงไปแล้วอ่ะ ในความคิดนะตอนตอนนี้พลังงานของเขาเหมือนพลังงานธาตุน้ำมากกว่าแบบคือแบบ แบบอยากได้รับการให้อภัย ฝั่งเขาว่าใจเย็น ฝั่งคุณอะไม่เย็นอะใจร้อนอะคือเหมือนกับว่าพร้อมสู้ พร้อมบุก พร้อมลุย พร้อมที่จะฟาดฟัน พร้อม ถ้าเธอเข้ามาในรูปแบบเดิมอีก เธอโดนฉันแน่ เธอโดนฉันแน่ แล้วฉันมีบริวารฉันเต็มเลย เห็นไหม ฉันมีคนมาดู <laughs> เหมือนแบบ เนี่ยเรามีเพื่อนๆกันใน YouTube ใช่ป่ะ เรามีเพื่อนๆกันเนี่ยที่เราอยู่ใน ลักษณะของคนที่แบบ เจอเรื่องราวเดียวกันอยู่อะแล้วเราเป็นกำลังใจให้กันอะเราก้าวข้ามผ่านให้มันไปได้อะแต่ตัวเขาเองอะนั่นแหละกับสิ่งที่เขากระทำอะเขาจะต้องเจออะไรอะแม่หมอขอดูหน่อย ขอไพ่ตรงกลาง เขาว่าอยากให้คุณกลับพายเรือกลับมาหาเขาเห็นปะวนกลับมา เธอเธอ move on ไปแล้วจริงๆหรอหกดาบ มีใครจะ move on นะ หรือถ้าฝั่งเขาเขา move เขาอาจจะเป็นคนที่แบบจะเทคุณตั้งแต่แรกอะจะเทคุณจะไม่จะไม่สนใจคุณแบบไปก่อนอะจะได้ไม่เจ็บไงฝั่งเขาบอกเออฉันไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าฉันเป็นคนไปก่อนเลือกที่จะเทเธอ ฉันก็เป็นฝ่ายไม่เจ็บไงจ้าเพราะคุณแม่คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คำว่าไม่เจ็บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> จริงหรือเปล่าอ่ะแล้วทำไมมาเว่นเวอร์อะไรรออะไร ทำไมเธอไม่ทักเรามาอีกล่ะ เธอเธอเธอจะไปจริงแล้วหรอหกดาบ เฮ้ยพายเรือกลับมาก่อนนะ เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ เธอจะทิ้งฉันไว้หรอ เราจะไม่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคด้วยกันหรอ โอ้โหพ่อคุณ แม่คุณขา <laughs> บอกโอ๊ย ถ้าเธอจะให้ฉันกลับมา เธอถ้าเธอจะให้ฉันกลับมา ฝั่งคุณบอก เธอต้องไปรับสิ ฉันคงไม่ขับรถกลับไปหาเธอเองหรือไม่ทักเธอไปเองหรอก เธอต้องทำอะไรบางอย่างให้ฉันได้รู้สิ ว่าเธออยากมีฉัน เธอพยายามหรือยัง ในชีวิตเธอเธอพยายามเพื่อฉันแล้วหรือยัง นอกจากการพยายามเพื่อตัวเธอเองอะ เธอทำเพื่อคนอื่นแล้วหรือยัง อ่ะ สิ่งที่คุณถาม ดอกที่หนึ่ง <laughs> คราวนี้เขาเป็นยังไง ตอนนี้เขาเป็นยังไง แฮงแมน โอ้ย อะ สะใจไหมคนเก่งเจอซะเอง ความช้ำความเสียใจ มีน้ำตา มีร้องไห้ ยังไม่ต้องแกล้งทำ เป็นไง แฮงแมน สิ่งที่เคยทำ สิ่งที่ในอดีตที่เคยคิดว่าจะปล่อยคุณได้ ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูก เหมือนแบบคนที่อยู่ในแบบ อยู่ในที่แคบๆ หรืออยู่ในที่ที่ที่ตัวเองสร้างมันขึ้นมา ตีกรอบตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะไปจากชีวิตคุณ จะด้วยว่าเมื่อก่อนนี้อาจจะมองว่าตัวเองไม่อิสระหรืออะไรก็แล้วแต่ขาดความเป็นอิสระ ต้องการความเป็นอิสระ ต้องการปลดปล่อย ต้องการเป็นโสดก็ดี ต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวก็ดี เลยเลือกที่จะหายไปจากชีวิตคุณ เลือกที่จะไม่ตอบข้อความ เลือกที่จะเดินไปเงียบๆ โดยที่ไม่บอกกล่าว ทิ้งข้อความคุณเอาไว้ ดองข้อความคุณเอาไว้ ตอนนี้เป็นไง แฮงแมน จะทำอะไรได้ ตัวเขาอาจจะทำอะไรได้ เพราะสร้างสรรค์ผลงานไว้เยอะแยะมากมาย ตัวคุณไปเป็นเดอะสตาร์ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเขาต้องการ ตอนนี้เขาต้องการการ การให้อภัย การเยียวยาจากคุณนะ แม่หมอบอกเลย แล้วช่วงนี้นะ อ่ะ ตอนนี้นะ พลังงานของคุณนะ คุณเอาเวลาไปโฟกัสนะคะ โฟกัสในสิ่งที่คุณเหนื่อยนะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณหันหลังไปจากเขาก็จริง แต่ชีวิตคุณเหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วได้สำเร็จแห่งชัยชนะ คือได้สิบไม้เท้ากับหกไม้เท้าหมายถึงคนที่เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยแทนที่จะมานึกถึงคนคนหนึ่งอะไปทุ่มเทให้กับการงานการเงินและความสำเร็จ คุณเหนื่อยแล้วคุณตัวคุณเองคนที่มาดู เอฟ ซี วันนี้น่าจะเป็นคนที่มีภาระต้องดูแลเป็นเสาหลักให้แก่ครอบครัว ดูแลคนที่บ้าน ดูแลทุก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 คนในครอบครัวแม่หมอมองงั้นแต่คุณเก่งอะคุณเอาอยู่ทุกงานอะนะคุณเหนื่อยแต่คุณเหนื่อยแต่คุณไม่มีเวลามาโฟกัสกับอะไรของเขาอะ <laughs> ให้เขาห้อยหัวให้เขาแฮงแมนต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แล้วยังไงต่อ อ่า แม่หมอต้องปิดนะคะ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ไพ่ตรงกลางเป็นสเต็งนะคะ ผู้หญิงที่ขี่สิงโต แล้วแม่หมอมองว่าพลังงานช่วงนี้ถ้าใครบูชาเทพฮินดูนะ ไปไหว้พระแม่อุมาเทวี แล้วก็พระแม่ทุรคากาลีอ่ะคุณจะได้รับชัยชนะ แล้วก็ความยุติธรรม ถ้าคุณอยากได้เรื่องอะไรคุณไปบอกเลยนะ ช่วงนี้ถ้าใครบูชาท่านอยู่อ่ะนะเห็นไหมมันเป็นพลังงานเกี่ยวกับพระแม่ทุรคาอุมามาเยอะ สำหรับแม่หมอเองแม่หมอนับถือท่านไง แล้วพลังงานท่านมาตั้งแต่หกไม้เท้าแล้วว่า คือประกาศชัยชนะ วันที่ยี่สิบสี่เราจะประกาศชัยชนะกันนะ ไม่ว่าทุกเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนอดทนนะคะ แล้วคนนี้นะ ในสายตาเขาอะเขามองคุณผู้หญิงขี่สิงโตสเตรงเขามองว่า เมื่อก่อนเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดที่มีคุณบังคับเขาคอยเจ้ากี้เจ้าการถามไถ่เขาว่าเธอไปไหนเธอทำอะไรเขาก็เลยอยากอิสระสมัยก่อนเขารู้สึกอึดอัดมากๆที่มีคนใดคนหนึ่งคอยตามคอยจิ้มจ้ำจี้จ้ำไชหรือแค่ถามสารทุกข์สุขดิบทุกวันทุกวันเนี่ยก็รำคาญเราแล้วอะแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันมีพลังงานมาสื่อว่า ผู้หญิงที่เคยถามไถ่ผู้หญิงคนนั้นน่ะหายไปไหนคนที่เคยอ่อนโยนกับเราหายไปไหนหรือผู้ชายที่เคยใส่ใจเราอะหายไปไหนมันมันมีความรู้สึกถึงพลังงานว่าช่วงเวลาหนึ่งอะก่อนที่จะแยกย้ายกันไปอะ มันมีคำพูดหนึ่งนะที่แม่หมอเด้งเข้ามาว่า คุณน่าจะเป็นฝ่ายทักทายไปเยอะมากๆจนแบบอาจจะหลายข้อความแต่เขาอาจจะตอบมาน้อยมากหรือแทบจะไม่ตอบหรือเป็นสติ๊กเกอร์หรือว่าพูดน้อยมากๆแล้วมันมีอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เขาพูดกับคุณว่า คุณทำไมถึงส่งข้อความมาเยอะจังเออมันเยอะไปนะวันหนึ่งไม่กี่ข้อความก็พอเนาะไม่เห็นแบบเหมือนกับเอาเราไปเปรียบไปไปบ่นไปว่าลักษณะว่าคุณเยอะไปนะคุณส่งมาเยอะเกินไปนะทำไมต้องส่งมาขนาดนี้คนอื่นไม่เห็นต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบคำพูดนั้นนะมันเด้งเข้ามาแล้วแล้ววันนี้คนที่พูดคำนั้นนะคะ กลับกลายเป็นนึกถึงสิ่งที่คุณทำซะเองเพราะว่าคุณไม่ทำแล้วคุณสังเกตนะสเต็งหันหน้ากลับไปทางอื่นผู้หญิงขี่สิงโตหันหน้าไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินความสำเร็จแล้วอะไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องของเขาแล้วอะเออแม่หมอขยับให้ดีกว่านะไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องของตัวเขาอะปล่อยให้เขาห้อยหัวไปคนคนนี้นะ เครียดนะแม่หมอบอกเลยเครียดแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอแล้วก็คิดถึงความหวังความฝันหรือสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เขาในอดีตอะถ้าคุณคือคนหนึ่งนะที่เป็นคนที่ให้กำลังใจ เวลาเขาเหนื่อยเวลาเขามีปัญหาชีวิตอะ แล้วมีคุณคอยคอยส่งข้อความมาให้กำลังใจอะในวันนั้นนะเขาอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เคยชินหรือว่าไม่ได้ไปโฟกัสว่ามันมันสำคัญกับใจเขาอะหรือเป็นการเติมเต็มหัวใจของเขาในช่วงเวลานั้นนะให้ตอนนี้ให้คุณรู้เลยว่าเขานึกถึงความรู้สึกคนคนหนึ่งที่เคยเยียวยาในวันที่เขาท้อแท้ชีวิตอะ แล้วอะผู้หญิงสเตรงคนนั้นไปไหนตอนนี้ทำไมเธอดูเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งเธอไม่สนใจฉันแล้วหรอเธอเธอเธอเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วเธอหันหน้าเมินฉันแล้วหรอปล่อยฉันไว้คนเดียวเหรอคนคนนี้นะถ้าสำหรับบางคนอาจกำลังจะเจอวิบากกรรมหรือชะตากรรมอะไรบางอย่างคุณแผ่เมตตาให้เขาเถอะ <laughs> ดูดูท่าทางเขาจะหนักอยู่นะ <laughs> นะคะแม่หมอมองแบบนั้นนะอ่าแล้วยังไงฝั่งเขาเป็นยังไงอีกขอดูหน่อยค่ะในตอนนี้ Hermit The Hermit เขาอะเป็นคนที่เงียบและเป็นคนหันหลังให้กับคุณเพราะว่าเขาเขามองว่าในช่วงเวลาหนึ่งอะคุณไปพูดกับเขาเยอะหรือทักทายเขาเยอะหรือว่าบางคนมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเป็นแฟนกันแล้วก็ดีหรือว่าเป็นคนคุยหรืออะไรก็อยากก็ตามนะแต่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอ่ะคนคนนี้อาจจะเป็น introvert ที่ไม่ค่อยอยากจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเป็นชาวลัคนาราศีกันก็ได้ด้วยนะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วรู้สึกว่าคุณไปเจาะใจเขามากเขาเลยเลือกที่จะไม่คุยกับคุณไม่ตอบคำถามคุณหรือว่าคุณเคยไปบังคับอะไรบางอย่างเขาแล้วเขาไม่พอใจอ่ะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันนิ่งเงียบเงียบเงียบหายกันไปโดยที่เขาเป็นฝ่ายเริ่ม คราวนี้เพราะเขาเป็นฝ่ายเริ่มแล้วเขาอ่ะ เขาแอบส่องนะแต่ไม่ให้คุณรู้หรอกเขายังส่องสืบคุณอยู่เลยในการนิ่งเงียบของเขาอ่ะเขาพยายามอยู่ด้วยตัวเขาเองเขาพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเขาเองแต่เขาไม่ได้ว่าไม่ได้เป็นพลังงานที่มีความสุขหรืออะไรนะแม่หมอมองแบบนั้นแล้วยังไงเอาอันนี้ของคุณนะคะโอ้โหคุณสิบดาบ คนคนนี้เคยทำคุณเจ็บ แน่นิ่งมาก่อนที่คุณกลายเป็นคนที่แบบไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองแล้วคุณแม่แม่หมอมองว่าคุณจะไม่เอาเขาอะ มันเหมือนกับคนที่จะ ก็ตั้งแต่เดทขึ้นมาตั้งแต่แรนดอมแล้วอะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากไม่อยากไปต่อคนคนนี้เพราะว่าคุณคิดว่าถ้าคุณทักไปอีกถ้าคุณไปวนเวียนกับในความสัมพันธ์นี้อีกอ่ะ เขาอะตัวเขาเองเป็นคนที่ toxic เนาะนำความทุกข์ความไม่สบายใจมาให้คุณเนาะแล้วถ้าคุณก้าวไปอีกคุณจะเป็นแบบเดิมอะสิบดาบถ้าคุณทักข้อความไปหรือทำเหมือนเดิมซ้ำๆอะตัวคนที่เจ็บอะคือคุณคุณก็เลยเลือกที่จะแบบงั้นงั้นไม่เอาอะฉันฉันฉันไม่ไม่ไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับสิ่งที่มันแบบที่มันต้องเจ็บปวดอีกแล้วอะเพราะตอนนี้คุณพลังงานของคุณอะไปโฟกัสเรื่องงานเนาะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องที่บ้านนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะเงียบไม่เอาถ้าเขาเขาจะเงียบคุณก็ปล่อยให้เขาเงียบให้เขานิ่งไปเขาจะไปอยู่ตรงไหนให้เขาไปเลยแล้วเขาจะไปคุยกับใครหรือจะไปสานสัมพันธ์กับใครตอนนี้คุณปล่อยนะคุณไม่ได้มีพลังงานของการ อิจฉาหรือโกรธเกรี้ยวหรือว่าต้องการดึงเขาไว้ในชีวิตอีกแล้วอะเพราะคุณรู้สึกคุณเหนื่อยแล้วสำหรับบางคนเนาะ สำหรับคนที่ที่มาดูแรนดอมในวันนี้ให้รักษาสุขภาพตัวเองเนาะพยายามออกกำลังกายด้วยนะคะเพราะว่าหรือว่าตัวคุณเองอะที่มีตั้งแต่สิบไม้เท้าอะคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือดูแลคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยอยู่ได้นะทุกคนนะก็ขอให้ให้รักษาสุขภาพและดูแลคนในครอบครัวให้ดีนะคะอย่าหักโหมทำงานหนักจนเกินไปนะอ่ะแล้วคราวนี้พลังงานโดยรวมตรงกลางคืออะไร แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเป็น King King of Pentacles ที่แบบว่าเมื่อก่อนเขามั่นหน้าเนอะมั่นใจว่าตัวเองมีดีเขาสามารถที่จะไปจากคุณได้เขาก็เลยเลือกที่จะแบบไม่สนใจ no สน no care คุณอะเขาคิดว่าเขาไปได้เขาคิดว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกอะ <laughs> แต่ตอนเนี้ย Hanged Man มีความสุขปะล่ะ ไปแล้วมีความสุขไหมเงียบพอคุณเงียบเขาก็เงียบแต่หน้าตาเขาไม่ได้มีความสุขนะเพราะเขารู้สึกว่า เขาอะคือคนที่เคยได้รับการเอาอกเอาใจจากคุณนะดูจากพลังงานอะตอนเนี้ยหลายๆคนถ้าเขามีอีกคนนึงอะอีกคนก็เมินเขาคุณก็แบบเคยเคยรักเคยผูกพันเคยให้ใจคนคนเนี้ย <laughs> แต่ตอนเนี้ยคนคนนี้ก็คือแบบ ไม่แบบนึกถึงสิ่งเก่าๆที่เคยที่เคยได้รับความรักความความแบบใส่ใจอะตอนเนี้ยแฮงแล้วอะ Hanged Man ห้อยละอยู่คนเดียวข้อความก็เงียบแชทเงียบไม่มีใครส่งเลยถ้าคุณไม่ส่งนะคนคนนี้ไม่ใช่มีนะไม่ใช่มีข้อความนะอยู่คนเดียวเอาจริงๆตั้งแต่ Hermit กับ The Star แล้วเหงาเอ่อหรือว่าตัวเลือกอื่นๆที่เคยมีในสต็อกอ่ะ ก็อาจจะไม่สนใจเขาแล้วด้วยเช่นกันตอนนี้สองดาบเขารู้สึกว่า เขาโดนโดนโดนบล็อกอะบล็อกใจบล็อกคือดูเหมือนไม่มีใครสนใจเขาเลยในเวลาเนี้ยสองดาบอะ หรือว่า คุณเมินเขาไปเลยอะคือเขาน่าจะบล็อกคุณด้วยแหละความพลังงานนะเขาน่าจะเอาแต่ใจและทำร้ายคุณแบบตั้งใจอะจะตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีที่แน่ๆเขาน่าจะเคยบล็อกคุณหรือพอพอเขาบล็อกคุณคุณบล็อกกลับหรือคุณไม่สนใจกลับไม่สนใจฉันก็ไม่สนใจเธอฉันไปโฟกัสเรื่องอื่นเขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป เขารู้สึกว่าคุณไม่ยอมคุณไม่สนใจแกเงียบเหรอเงียบไปเลยไม่ได้สนใจ <laughs> มีสิ่งอื่นที่ดีกว่า เข้าใจไหมโอ้ คุณเป็น King King of Swords ตั้งแต่แรกเลยเนาะ King of Swords คุณแบบ รู้สึกว่า ฉันน่ะ ถ้าจะให้ฉันทักไปอะ มันจะไม่ใช่ข้อความที่ดีเท่าไหร่นะเธอ เธอจะยังอยากให้ฉันทักเธอไปเหรอ ฉันยังไม่หายโกรธในสิ่งที่เธอทำ ฉันยังไม่เคยลืมคำพูดที่เธอเคยพูดเอาไว้ ถ้าเธอจะกลับมา เราต้องเคลียร์กันให้เข้าใจ แล้วเราจะต้องพูดกันให้รู้เรื่องว่า ฉันรู้สึกว่าเธอเป็นคนหนีปัญหานะ ฉันรู้สึกว่าเธอเป็นคนไม่กล้าพอนะ เหมือนเก่งแต่ปากเนาะ เจอตัวจริงกันหน่อยไหม มาคุยกันหน่อย มาเคลียร์กันหน่อยได้ไหม อย่างเงียบแบบนี้สิ ถ้ากล้า ถ้ากล้าก็ออกมาจากถ้ำออกมาเลย ไม่ใช่ต้องรอให้ฉันเป็นฝ่ายทักไป แล้วคิดว่าฉันจะง้อเหรอรอบนี้ไม่มีทาง อันนี้คือพลังงานของคุณนะ ดุนะเนี่ย ทำไมวันนี้ดุ <laughs> วันนี้คุณดุ อ๋อ ส่วนของเขาพยายามอยู่ในความสงบ <laughs> แล้วตรงกลางล่ะ เขาบอกว่า เขาอะนะ แม่หมอมองว่าตอนนี้เขาเริ่มนึกถึงคนคนหนึ่งแล้วล่ะ ที่เคยให้กำลังใจ คนที่เคยช่วยเหลือดูแลในวันที่เขาแบบต้องการกำลังใจแล้วความ ความเหนื่อยของเขาหรือว่าความท้อแท้ของเขาเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ support เขาทุกๆเรื่องนะ สำหรับบางคนนะ ช่วยเหลือแม้แต่เรื่องการเงินก็มีนะ แต่เขาอะ แทนที่แบบจะพูดกับคุณดีๆ หรือว่าตอบแทนสินน้ำใจคุณกลับไม่ใช่เงินทองหรืออะไร พูดดีๆ พูดให้แบบรักษาน้ำใจคุณนะไม่มีอะจนคุณรู้สึกว่าคุณทำดีผิดคนน่ะ บางครั้งเนี่ยความรู้สึกรัก ความรู้สึกใส่ใจของคุณน่ะ มันจะกลายเป็นความเฉยชาและความหมางเมิน บางคนก็ไม่อยากจะพูดคำว่าจะเกลียดเอาเงี้ย ทั้งรักกลายเป็นเกลียดอะไรเงี้ย ทั้งรักทั้งชังอ่ะ บอกไม่ถูก จนนั่นคือเขานึกถึงคนที่แบบ ให้อภัยเขาได้อ่ะ เป็นคนที่ให้อภัยเขาทุกอย่าง แล้วตอนนี้คนคนนั้นหายไปไหนอ่ะ หายสิ จะมาเป็นแบบเดิมได้ไง แล้วตอนนี้เขา เขายังไงต่อ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อย่างนี้เขา เขายังไงต่อ เขารู้สึกยังไงต่อ สี่ไม้เท้า เขานึกถึงวันที่เราเคยดีกันน่ะ สำหรับบางคนนะ เป็นรักที่แบบว่า เป็นรัก เป็นรักที่เพศเดียวกันได้นะคะ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้หรือว่าต่างเพศได้หมดนะ เขา เขาแอบคิดว่าคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่บ้างไหม หรือว่าตอนนี้คุณไปมีคนรักใหม่ ไปมีสานสัมพันธ์ คนคนนี้นะบางทีคิดลบนะ เออ คิดลบได้นะ ประมาณว่าเฮ้ย หรือว่าคุณ คือแบบพอคุณเงียบไปไม่ทักทายเขาอะ เผลอๆเขาไปคิดว่าคุณไปมีคนรักใหม่ได้เลยนะเนี่ยไป ไป ไปสนใจสิ่งอื่น แล้วตอนนี้เขา เขาตกกระป๋องแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไปคิดอย่างนั้นเลยนะ ดูดิพลังงานคุณ คุณตัด Page of Swords แก แกอยากเข้ามานะ แกเห็นไหม แกเห็นไหมเนี่ย แกทำสิ่งอะไรไว้เนี่ย ที่ฉัน ที่ฉันกว่าฉันจะมาเป็นอัศวินถือดาบอะไรพวกนี้ได้ เอ่อ อันนี้คือถูกสอนนะ กว่าฉันจะมาเป็นนักรบหญิง นักรบชายที่เก่งกล้าสามารถที่ดูแลตัวฉันเองได้ ฉันผ่านศึกอะไรมาบ้างเนี่ย สิบดาบฉันเจออะไรมาบ้างจนฉันกลายเป็นคนที่ไม่มีถ้วยเลยเห็นไหม ฉันไม่ ฉันไม่อ่อนโยนกับเธอแล้วนะ แกเห็นไหม ดาบ ใหญ่ไหม <laughs> ใหญ่ไหม แกอย่านะ แกอย่า แกถ้าแกกลับมาแบบเดิมแล้วพูดจาไม่ดีกับฉันอย่างเดิม แกโดน แกเอา เอา เอาไซส์ไหนก่อน <laughs> แกจะเอาไซส์ไหนก่อน เอาไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ แกบอกมา เดี๋ยวฉันจะจัดการ อะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะ อ่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงโดยภาพรวม เขารู้สึก เขาอะใจลึกๆอะเขาเริ่มกลัวแล้วนะ ว่าสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีมาในอดีตอะมันเป็นไฟสุมทรวงเขา เรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเพราะการที่เขาทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าทำให้คุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือมีการการกระทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองอ่ะไม่รับผิดไม่รับผิดชอบแต่เขานั่นแหละทำอะไรเงี้ยเขาเริ่มกลัวคนคนนี้มีความมีความขี้กลัวอยู่ในใจนะเป็นคนที่เหมือนหนีปัญหานะเหมือนคนที่ไม่ไม่รับผิดชอบแล้วก็แบบเหมือนเป็นคนที่พูดจาอะไรที่รุนแรงนะใช้เจ็ดดาบในรุนแรงพูดจาแรงแต่ว่า ให้มาเคลียร์หรือว่ามาเจอตัวเป็นๆนี่ไม่ใช่กล้านะเนี่ยเหมือนนักเลงคีย์บอร์ดนะเนี่ยแม่หมอมองแบบนั้นเขามีความกังวลใจแล้วกลัวว่า สิ่งที่เขาทำอ่ะ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ที่แบบทำให้คุณหายไปแล้วจริงๆอย่างเงี้ยแม่หมอมองมองได้แบบนี้นะแล้วเขามองยังไงอีกอ่ะเขาคิดยังไงอีกเขาอยากสื่อสารแล้วนะ แปดไม้เท้าเขาอยากสื่อสารคนคนนี้ ถ้าเกิดคุณเคยทักทายเขาไปแล้วตอนนี้คุณไม่ทำอ่ะเขาอยากติดต่อคุณน่ะเขาเขาเป็นคนที่เขาเข้าออกในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะเป็นรักทางไกลก็ได้ด้วยนะแปดไม้เท้าต่างชาติต่างศาสนาได้ด้วยนะคะ แล้วเขายังไงแล้วคุณโอ้โหคุณตอนนี้เป็น The Sun โอ้ยคุณตอนนี้เป็น The Sun ชีวิตคุณตามที่ข้าเขาส่องสืบดูในสื่อโซเชียลอ่ะเขาเห็นคุณมีความสุขได้โดยไม่มีเขาแล้วเขาจะนึกว่าไงป่ะ เขาจะคิดเลยนะเฮ้ยเธอจะมีความสุขในวันที่ไม่มีฉันอย่างนี้เหรอได้ด้วยเหรอ เขาคิดว่าคุณอ่ะจะตอมตมห้อยหัวเพราะว่าเขาหายไปคุณจะต้องตามคุณจะต้องเป็น The Hangman แต่เปล่า คุณเป็น The Sun ค่ะคนที่เป็น Hangman คือเขา เขาทำเองแล้วเขาก็หาทางออกไม่ได้เขาจะแก้ปัญหาเขายังไม่รู้จะแก้ยังไงเลยก็มัดตัวเองอ่ะ บล็อกคุณเองอ่ะแล้วจะปลดบล็อกอ่ะแล้วจะมาง้องอนคุณได้ยังไงก็ต้องอีโก้แล้วเนาะก็คือทำเขาเองไงเป็นคนที่ทำเขาเองบล็อกใจนะแล้วก็แบบอาจจะแบบถ้าคุณบล็อกเขาแสดงว่าเขาทำอะไรคุณให้เจ็บก่อนคุณเลยเลือกที่จะบล็อกเขาก็ได้อย่างเงี้ยเขาก็ไปไม่ถูกถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งหรือตัวเขาเองเป็นคนบล็อกคุณอะไรก็ตาม คนคนนี้จะหาทางออกไม่รู้จะหายังไงแล้วพอไปเห็นคุณในสื่อโซเชียลเห็นเป็น The Star เป็น The Sun เฮ้ยชีวิตคุณทำไมดีตอนที่ไม่มีเขาอะเขาเริ่มคิดเปรียบเทียบในตอนว่าเอาจริงๆนะคุณก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ ไม่มีเธอฉันก็มีความสุขจริงๆนะเธอคิดถูกฉันมีความสุขเพราะอะไร เพราะว่าสมัยก่อนฉันน่าทักข้อความเธอไปตามเธอยิกยิกยิกเธอก็บอกว่าเธอไม่ว่างเธอเอ่อมือถือไม่ได้อยู่ที่ตัวอ่านช้าเพราะนู่นนี่นั่นฉันรอข้อความเธอฉันรู้สึกว่ามันเหนื่อยว่ะมันแบกว่ะที่ผ่านมามันแบกเป็นเป็นแปดเอ่อเป็นสิบไม้เท้ามันแบกอะแบกภาระทางใจ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยพอเขาหายไปนะคุณจะเริ่มตื่นรู้ว่าเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะอะไรฉันไม่มีเวลามานั่งดูว่าเฮ้ยเธออ่านข้อความฉันแล้วหรือยังตอบแล้วหรือยังทำไมเนี่ยผ่านไปตั้งหลายชั่วโมงยังไม่อ่านเธอทำอะไรเล่นอะไรเขาเล่นอะไรเล่นเกมบางคนก็เล่นเล่นเกมด้วยนะ เจ็ดดาบเล่นเกมนี่ไม่ใช่เล่นเกมแบบ <laughs> เล่นเกมอย่างนี้ไม่ใช่นะเล่นเกมในความสัมพันธ์เลยทำให้รู้สึกอึดอัดเขาทำให้ตัวเขาเองอึดอัดแล้วเขาส่งพลังงานไม่ดีมาให้คุณด้วยอะแต่ตอนเนี้ยพอไม่มีเขาคุณก็บอกเออจริงๆแล้วเนี่ยเออผ่านความเจ็บมาแล้วเนาะผ่านความว้าวุ่นในการมีเขาเฮ้ยตอนนี้อยู่ได้เฉยเลยอะตอนนี้มีความสุขตอนนี้ไม่ต้องรอข้อความใครตอนนี้ไม่ต้องเมื่อก่อนจะไม่มีเรี่ยวแรงทำงานเพราะมัวแต่โหยหาไปส่องเฟซส่อง ไอ จี ว่าเธออยู่ไหนเนี่ยเธอเธอพอไปอ้าวไม่ไม่ตอบข้อความเราแต่ไปไปโพสต์ไปไปไลค์เพื่อนไปอะไรเนี่ยมันเป็นความทุกข์เนาะที่การมีเขาบางทีมันเป็นการทุกข์และห้อยหัวแต่พอคุณเริ่มรู้สึกดึงพลังงานต่างๆที่ว่าคอยตามเขาอะมาพัฒนาตัวคุณเองมาใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองแล้วคนในครอบครัวหรือว่าทุ่มให้กับงานเงินอะชีวิตคุณเป็น The Sun แล้วอะเนาะส่วนเขาว่า Hanged Man เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันย้อนกลับไปที่ตัวเขาเองไงอ่าแล้วดูพลังงานโดยรวมสิ เขารู้สึกจริงนะ Queen of Swords เขารู้สึกว่าคุณนะตัดเขาเขารู้สึกว่าคุณแบบดูหน้าดูหน้าผู้หญิงคนนี้นะ คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่คุณดูหน้า ถ้าเธอแน่เธอก็ไปเหอะเพราะฉันก็ไม่ตามรอบนี้ฉันไม่ตามเพราะว่า มันเหลือทนอะมันเหลืออดแล้วอะฉันฉันกลับไปอะถ้าฉันเป็นฝ่ายง้อเธออะ เธอก็ยังคิดว่าฉันเป็นของตายยังคิดว่าเธอจะทำอะไรก็ได้แล้วจะกลับมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้แต่ตอนเนี้ย ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่มีเธอแล้วชีวิตฉันมีความสุขกว่าตอนมีเธอฉันก็พร้อมที่จะไป แล้วฉันอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเธอก็ได้ หรือว่าถ้าฉันไม่มีใครฉันก็จะใช้ชีวิตของฉันอย่างมีความสุขแม้แต่อยู่คนเดียวก็ตามฉันอาจจะก็มีความสุขมากกว่ามีเธอแล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะเธอทำเรื่องราวให้ฉันต้องมานั่งทุกข์มานั่งรอคอยคำตอบจากเธอพูดไม่คิดด้วยบางคนนะพูดไม่คิดพูดทำร้ายจิตใจคุณไม่เห็นใจคุณเลยอะนะคะส่วนตัวเขาตอนนี้เป็นอะไร The Lover เขาอะพอคุณเริ่มเป็น The Sun พอคุณเริ่มเงียบหายไปจริงๆอะคนคนนี้เริ่มรู้สึก ทำไมอะจริงๆฉันรักเธอนะฉันมีใจให้กับเธอนะเธอกลับมาก่อนได้ไหมแต่ฉันไม่อยากเปิดความเผยความรู้สึกอะเพราะฉันกลัวว่าเธออะ ไม่คิดเหมือนกับฉันก็คนคนนี้อีโก้อะแล้วก็ชอบเล่นชอบดึงเกมในลักษณะว่าการแสดงความรักที่เขาต้องการเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในความรักหรือว่าเป็นคนที่มีปัญหาในความไว้ใจก็ได้นะคุณ เขาเลยไม่คิดว่าคุณจะรักเขาจริงอ่ะเขากลัวว่าสิ่งที่คุณแสดงออกความรักอ่ะ บางทีก็เป็นเรื่องเรื่องโกหกหรือว่าหลอกลวงหรือว่าไม่ได้พูดจริงจากใจหรอกคนคนนี้ด้อยค่าตัวเอง <laughs> แม่หมอมองหรือบางคนเนี่ยนะ The Lover เป็นไปได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเขารักคุณแหละแต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบอยากอยากอยากไป ยุ่งกับคนนู้นไปคุยสนุกกับคนนี้แล้วไม่อยากให้คุณควบคุมเขาอะก็เลยดึงความสัมพันธ์แบบคนอื่นเข้ามาพูดมาคุยแต่ก็ยังไม่ได้เห็นในลักษณะของการคบซ้อนแบบจริงจังอะอาจจะเป็นการคุยแล้วคุณไปเจอแล้วก็เกิดเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนก็ได้อะนะคะแต่เขารู้สึกว่าเขารักคุณนะเขาเขารักคุณแต่เขาไม่เปิดเผยความรู้สึกเพราะเขากลัวว่าคุณจะไม่ใจตรงกันกับเขาหรือว่าตอนนี้คุณไม่รักเขาแล้วเพราะคุณนิ่งมากอะไรเงี้ยส่วนคุณเป็น The Fool บ้างแล้วเขาเคยทำตัวเฮ้ยทำไมแม่หมอรู้สึกว่าเขาเคยทำตัวเป็นแบบคนที่แบบ ไม่สนใจคุณอะตอนนี้มันเหมือนกับคุณทำทำเป็นเหมือนไม่สนใจเขาหรือว่าคุณไปไม่สนใจจริงๆอะคุณเอาไป แบบเวลาของตัวเองไปโฟกัสความสุขความบันเทิงใจอะไรของคุณอะสำหรับบางคนนะ คนที่เป็นบางคนก็เป็นดารานักร้องนักแสดงหรืองานฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ไปโฟกัสในเรื่องงานอิสระของตัวเองแล้วดู happy ดีเนาะตอนนี้คุณอาจจะมีอิสระจากการแบบไม่ต้องมานั่งเฝ้าเขาหรือว่ากังวลว่าเขาจะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยตอบข้อความเราไหมอะพลังงานคุณเปลี่ยนคือเป็นพลังงานที่สับ คือมันจะเหมือนพลังงาน random ที่ว่าเขาคิดว่าการที่เขาเงียบหายไปอะ คุณจะต้องเป็นฝ่ายตามหรือว่าเจ็บปวดแต่เปล่า มันเหมือนกับการที่พลังงานนั้นนะย้อนกลับไปที่เขาเองอะแม่หมอจะไปคิดหัวข้อนะคะว่า กลายเป็นว่า สิ่งที่เขาคิดอะมันกลับไปที่ตัวเขาเองทั้งหมดเลยอะตอนนี้คุณคุณเป็น The Fool แล้วอะสามไม้เท้าเขาเริ่มที่จะโดยรวมนะคะไปรักทางไกลได้เขาเริ่มจะหันหน้ามาแล้วอะเขาอยากมีการสื่อสารแล้วอะสามไม้เท้าเขาเขาเหมือนกับว่าเขารอคอยแล้วเหมือนกับคุณก็เคยรอคอยเขาอะแล้วเขาก็ไม่อ่านข้อความหรือไม่ตอบคุณสักทีคุณก็เลยหันแบบคือคุณก็เลยตัดจบเลยคุณแบบไม่รอละอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าเขาอะรู้สึกว่าอ้าวทำไมคุณไม่ทักมาเหมือนก่อนเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะถ้าเขายังอยากไปต่อคุณอะสามไม้เท้าเขาอยากจะสื่อสารแล้วนะแต่คนคนนี้ต้องต้องต้องสุดจริงอ่ะแล้วแม่หมอเปิดให้ว่าเขาจะสื่อสารไหมสามใบเลยเหรออ่ะมา The Wheel of Fortune เขารู้สึกเสียใจแล้วนะห้าถ้วยเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเลือกทำนี้เขาทำตัวเขาเองแล้วเขายังถือถ้วยอยู่เลยอ่ะเขาตอนนี้นะถ้าเขาเคยไปเลือกความสัมพันธ์อื่นๆอ่ะเขาเททิ้งหมดเลยเขาอยากกลับมาเขาเจ็บปวดแล้วเนี่ยสองถ้วยเขานึกถึงว่าตอนนั้นนะเขาลืมมองสองถ้วยที่อยู่ในมือเขาอ่ะเขาเทคุณไปอ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้แอบหึงแอบหวงคุณด้วยนะโกรธก็จริงโกรธแต่รู้สึกว่าเสียดายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่น่าทะเลาะกันเลย จักรวาลมาบอกคุณว่ามันยังไม่จบนะคะเพราะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นมันยังไม่จบเวลาของจักรวาลจะดึงคนคนนี้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนแม่หมอมองว่าเพราะว่าคุณคือ <laughs> The Empress คุณเป็นราชินีหรือเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตนี้ที่เขาจะเจอได้โอเคนะคะรับพลังงานดีๆกันไปนะคะดูโฆษณาให้ด้วยนะทุกคน